สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เจอกับเราอีกแล้วนะครับ ในช่อง Ball Baan Baan ครับ วันนี้เราจะมาทำเมนูผัดผักกันนะครับ ก็จะมีเป็นผักบรอกโคลี่แล้วก็ถั่วลันเตานะครับ พอดีผักเหลือจากในตู้เย็นนะครับ ก็เลยเอามาทำเป็นผัดผักนะครับ ก็มีวัตถุดิบก็จะมีง่ายๆครับ ก็มีผักถั่วลันเตา แล้วก็มีผักบรอกโคลี่ ก็มีพริกสด พริกแดงนะครับ พริกจินดา แล้วก็กระเทียม กระเทียมจีน แล้วก็มีหมู หมูชิ้นนะครับ เราได้หั่นไว้เรียบร้อยแล้ว มาดูขั้นตอนกันเลยง่ายๆนะครับ ขั้นแรกเราก็เอาพริกมาทุบ ทุบพอให้ประมาณละเอียดนะครับ แล้วก็เอามีด สับๆๆนะครับ ให้พอเป็นชิ้นนะครับ ไม่ต้องให้ละเอียดมากนะครับ แล้วก็กระเทียมก็เหมือนกันนะครับ ก็ทุบ ทุบเสร็จแล้วก็ใช้มีดหั่นๆๆนะครับ เมื่อเราหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาถึงวิธีการผัดนะครับ ตอนการผัดก็เตรียมน้ำมัน ตั้งน้ำมันให้ร้อนๆนะครับ หลังจากที่น้ำมันร้อนเสร็จแล้วนะก็ใส่พริกกับกระเทียมที่เราได้ทำการเตรียมไว้นะครับ แล้วก็คั่วให้หอมๆนะครับ คั่วให้เราแบบว่ารู้สึกว่าคั่วแล้วฮัดเชยก็ได้นะครับ นั่นแหละหอมแล้ว <laughs> หลังจากนั้นก็ ใส่หมูลงไปนะครับ คั่วหมูจนสุกนะครับ คั่วหมูสุกแล้วก็ใส่ผักลงไปเลย ผัดผักให้พอสะดุ้งประมาณนึงนะครับ เพราะผักพวกนี้จะสุกช้าหน่อยนึง เติมน้ำไปนิดนึง เมื่อผักสะดุ้งพอได้ที่แล้วนะครับ ก็มาใส่เครื่องปรุงกันเลย ก็มีน้ำมันหอยนะครับ ซอส ซีอิ๊วขาว น้ำตาล แล้วก็รสดีนะครับ สัดส่วนเครื่องปรุงนะครับ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะครับ ที่ผมทำนี่ไม่เคยตวงนะครับ ใช้ลองผัดดูแล้วก็ลองชิมเอานะครับ ขาดอะไรก็เติมอย่างนั้นนะครับ <laughs> บ้านๆนะครับทำแบบบ้านๆนะครับ หลังจากปรุงเสร็จแล้วก็คนคลุกให้เครื่องปรุงเข้ากับตัวผักนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เมนูผัดผักนะครับ ผัดผักบ็อคโคลี่ถั่วลันเตาครับ เมนูอาหารสุขภาพบ้านๆนะครับ ง่ายๆนะครับที่ใครก็ทำตามได้นะครับ ลองไปทำตามกันได้นะครับ อย่าลืมกดใช้ไลค์กดแชร์ กด Subscribe ในช่อง Ball Baan Baan ให้กันด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกช่องทางอื่นด้วยนะ ก็มีเป็น TikTok แล้วก็มีเป็น Facebook Page นะครับ ชื่อช่อง Ball Baan Baan เหมือนกันนะครับ ช่วยกันไปกดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ขอบคุณมากครับ